สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงปรากฏการณ์ที่ทำให้รายการ Physical Asia มีสีสันและเสียงหัวเราะมากกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ
Physical Asia.
และแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงรัศมีแข
ทำยังไงดี รีบไปขนกล่องขึ้นมาให้ได้มากที่สุด
ตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัว รัศมีแขก็กลายเป็นความสุขและสีสันของรายการอย่างแท้จริงค่ะ
안녕하세요. 저는รัศมีแค입니다
คนนั้นเป็นผู้ชายแต่ทำไมใส่รองเท้ามีส้นล่ะ
ไม่สินั่นมันส้นสูงด้วยนะ
ดูเหมือนจะร่ายมนต์อะไรบางอย่าง เวทมนต์เหรอ ใช่เขาร่ายมนต์ได้แน่
ทุกคนต่างพูดถึงความตลกขบขัน และบุคลิกที่ไม่เหมือนใครของเขา
เตรียมออกเตรียมออกเตรียมออก
Ready.
เขาเป็นทั้งตัวแม่ตัวมัมและดีว่าที่มาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีมและคนดู
ผู้ชายคนนั้นน่าสนใจมากเลยนะ รองเท้าหนัง
แม้ในฉากการแข่งขันที่จริงจัง แต่เขาก็สร้างความประทับใจด้วยความแสบและเสน่ห์เฉพาะตัว จนกลายเป็นผู้เล่นคนโปรดประจำซีซั่นไปแล้วค่ะ
คนที่ดีที่สุดในทีม นั่นก็คือแขเองค่ะ
แฟนๆ ชื่นชมในความน่ารัก และความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ หลายคนถึงกับบอกว่าเขาแปลงร่างจากเจ้าหญิงเป็นสัตว์ป่าได้อย่างน่าทึ่ง นอกจากความบันเทิงในเกมแล้ว ยังมีการพูดถึงวิดีโอตลกที่เขากระซิบเบาๆ ตอนเล่นวอลเลย์บอล รวมถึงกระแสที่แรงมากคือ การแนะนำให้รับชมเสียงต้นฉบับภาษาไทย ที่หลายคนบอกว่าดีกว่า100เท่า และเพิ่มอรรถรสความตลกได้มากกว่าการพากย์เสียง ในส่วนของการแข่งขัน ทีมไทยก็ได้รับการเชียร์อย่างล้นหลาม และถูกมองว่าเป็นทีมที่มีศักดิ์ศรีพร้อมสู้กับทีมเกาหลีใต้ โดยที่รัศมีแขไม่ได้มีเจตนาดูถูกใครเลย เพียงแต่ยืนยันว่าทีมไทยมีความสามารถทัดเทียม ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจ ในฐานะคนไทยที่เป็นคนตลก และเป็นคนดังที่น่ารักในประเทศนั่นเองค่ะ และสิ่งที่ยืนยันกระแสนี้ได้ดีที่สุด ก็คือความคิดเห็นจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ เรามาดูกันว่าแฟนๆพูดถึงดีว่าคนนี้อย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ความประทับใจแรกในฐานะผู้สร้างบรรยากาศเลยค่ะ เจนแสดงความเห็นว่าฉันรักเขามาก ทุกคนดูจริงจังไปหมด แต่เขาก็มาเพื่อสร้างบรรยากาศเท่านั้นเอง และอนาก็เสริมมาอย่างซาบซึ้งว่าเขาเป็นความสุขที่ได้ดูจริง ๆ รักเขามาก ซึ่งนี่ก็ตรงกับที่โต้ตู่ตู้จากประเทศไทย มา confirm ไว้ว่าในประเทศไทยเขาเป็นคนดังที่น่ารักมาก อาคิสบอทานิคอลโดเมนก็มองว่าฉันชอบมากดูไป 3 ตอนแล้ว พวกเขานี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ตัวจริงเลย เมื่อพูดถึงความเป็นดีว่าและตัวแม่ความคิดเห็นก็ไหลมาไม่หยุดเลยค่ะ BB B แสดงความเห็นว่าชอบตัวแม่คนนี้มาก ตรอนตาหล่อนหยุกย่องว่าตัวแม่ตัวมัมเลยนะคะพี่แขเนี่ย ทีน่าก็ฟันธงว่าเขาคือดีว่า และเกสรก็เห็นด้วยว่าใช่เลย ใครๆก็รักดีว่า นั่นแหละคือพี่รัศมีแข ในขณะที่มินบากุสก็พูดถึงมุกตลกติดปากว่า ฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้องเลย ดีว่าตัวแม่ฉันรักเขามาก ฉันเคยเป็นนางเงือกกับแค่บอกว่าอยากฆ่าฉันสิฮ่าฮ่าฮ่าจนทำให้เฟต้องบอกว่าหัวเราะจนปวดท้องเลยค่ะ อย่างน่าทึ่ง ดีเรียแสดงความเห็นสั้นๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรักเขา และสเตลล่าไฟน์สก็ได้แสดงความเห็นกลับว่า ฉันก็รักเหมือนกัน แรงเยอะมาก แปลงร่างจากเจ้าหญิงเป็นสัตว์ป่าฮ่าฮ่าฮ่าน่าทึ่ง ซึ่งมาจากฉากที่เขาไม่ยอมแพ้เลยค่ะสเตลล่าไฟน์สยังสังเกตเห็นความทุ่มเทในทุกรายละเอียดว่า ใช่ค่ะ เขาทำเหมือนกลัวมาก แต่ก็เดินไปแบกตะกร้าเองคนเดียวทำให้ไม่แปลกใจเลยที่ KBX บอกว่าฉันเพิ่งดูวันนี้เอง เขาเพิ่งกลายเป็นคนโปรดของฉันคนหนึ่งเลยนะ และราชินแบดมินตันยกให้เขาเป็นผู้เล่นไทยคนโปรดตลอดกาล โดยที่ Stella Files สรุปว่าผู้เล่นคนโปรดประจำซีซั่นเลยค่ะ 555 และกระแสไวรัลที่หลายคนตามหาก็คือเรื่องวอลเลย์บอลค่ะ ชิแสดงความเห็นว่าฉันกำลังตามหาวิดีโอไวรัลที่เขาเล่นวอลเลย์บอลแล้วกระซิบเบาๆ ตลกมากเลยรักเขาจัง แต่ที่สำคัญกว่าคือการดูแบบเสียงต้นฉบับค่ะ User 2654FCD แสดงความเห็นว่าฉันดูแบบเสียงต้นฉบับดีกว่ามากเลย แต่คนพากย์ก็ทำได้ดีนะ และ KBX ก็รีบมาเสริมทันทีว่าคุณต้องไปฟังเสียงต้นฉบับดีกว่าเยอะมาก ซึ่ง Stella Fines ก็มายืนยันด้วยตัวเองเลยว่า เห็นด้วยค่ะ ฉันดูซ้ำไปเมื่อเช้าดีกว่า100เท่าเลย เมื่อคืนฉันทำอย่างอื่นไปด้วยเลย ดูแบบพากย์555 นี่จึงเป็นเคล็ดลับการดูรายการที่ได้อรรถรสที่สุดค่ะ นอกจากเรื่องของรัศมีแขแล้ว ก็มีคอมเมนต์เรื่องทีมไทยที่น่าสนใจค่ะมิสเซสบูนทอล์กสรุปอย่างน่ารักว่าคนไทยเป็นคนตลก ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นที่รัศมีแขพูดถึงการสู้กับทีมเกาหลีสเตลล่าไฟน์สได้ชี้แจงแทนว่าเขาไม่ได้ดูถูก แต่เขาบอกว่าพวกเขามีความสามารถเท่าเทียมที่จะสู้กับเกาหลีได้ เป็นการแสดงความภาคภูมิใจอย่างสร้างสรรค์ค่ะ แม้จะมีประเด็นเรื่องการตัดต่ออย่างที่ NHI สงสัยว่าฉันสับสนว่าทีมเกาหลีย้ายไป 2,100 กิโลกรัมได้อย่างไร ทั้งที่ในวิดีโอตัดต่อดูเหมือนจะไม่มากเมื่อเทียบกับจำนวนกล่องและกระเป๋าที่ทีมออสเตรเลียย้าย และ Stella Fines ก็ได้ตอบกลับว่าฉันก็รู้สึกว่าประเทศไทยชนะนะ แต่ทั้งหมดเป็นแค่การตัดต่อ เราเลยไม่ได้เห็นทั้งหมด แต่ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ความประทับใจในทีมไทยและรัศมีแขก็ยังคงอยู่เต็มเปี่ยมค่ะ ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ว่ารัศมีแขคือบุคคลที่มาสร้างความสุข และเป็นตัวแทนของความสามารถที่ไม่ย่อท้อในรายการ Physical Asia ค่ะ และนี่คือปรากฏการณ์ดีว่าตัวแม่ที่ทำให้คนดูทั่วเอเชีย รักในความตลกและความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ของเขาค่ะ